พระอริยมรรคญาณทั้งสี่ ให้สำเร็จจิต ละเสียซึ่งปฏิปักษธรรม ทั้งหลายมีสังโยชน์เป็นต้นนะอริยมรรคญาณนะทั้งสี่นะ ให้สำเร็จจิตละเสียซึ่ง ปฏิปักษธรรมทั้งหลายมีสังโยชน์เป็นต้น โดยสมควรแก่ ประกอบตามกำลังแปลว่ามรรคไหนก็แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่ว่ามรรคไหนจะละกิเลสได้ละสังโยชน์ได้เท่าไหร่ละกิเลสได้เท่าไหร่ พระอริยมรรคญาณทั้งสี่ให้สำเร็จจิตละเสียได้ซึ่งธรรมมีสัญญชน์เป็นต้นโดยสมควรแก่ ประกอบตามกำลังมีคำปุจฉาว่าตถัง อะไร พระอริยมรรคทั้งสี่ให้สำเร็จจิต ละเสียซึ่งปฏิปักษธรรม ควรแก่ประกอบนั้น มีประการดังไร นี่อย่างที่นี่บอกดังลือนะ มีคำวิสัชนา มีคำวิสัชนา ยกว่าแต่สังโยชน์ก่อน คือจะยกมาว่าแต่สังโยชน์ก่อนลำสังโยชน์10 ประการพระโสดาปัตติมรรค ให้สำเร็จจิตประหารเสียซึ่งสังโยชน์5 ประการ อันเป็นส่วน เสพกามธาตุ คือสกายทิฏฐิหนึ่งวิจิกิจฉาหนึ่งศีลพัตปรามาสหนึ่งกามราคะหนึ่ง ในทิฏฐิ62เนี่ยมีสกายทิฏฐิเป็นประธานนะ ถ้าหากว่า เราจะละสกายทิฏฐิได้แล้ว ก็62ไม่ต้องละเป็นอันว่าละหมดทั้ง62ถ้าเราละกิเลสอย่างอื่นได้แต่สกายทิฏฐิยังละไม่ได้ ก็62ก็ละไม่ได้หมดเหมือนกัน ทำไม ถึงเป็นอย่างนั้น มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิสกายทิฏฐินี่เป็นอนุสัย นะเป็นอนุสัยนะ ไอ้ทิฏฐิ62นะมันเกิดทีหลัง เมื่อมีสกายทิฏฐิอยู่ เพราะงั้นไอ้62จึงได้เกิดขึ้นมาด้วย ต่อเมื่อเราเกิดมาแล้ว เรามาได้ยินได้ฟังเรามามีความคิดความเห็นความนึกความอะไรบางทีเราระลึกชาติได้ก็มี ไอ้การระลึกชาติได้นั่นเองเลยเป็นเหตุให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ นี่อย่างนี้ อันนี้62จำพวกนะเกิดทีหลัง เพราะฉะนั้น ไอ้สกายทิฏฐินี้เป็นตัวอนุสัย เกิดมาในสันดานแม้แต่ปฏิสนธิจิต เกิดมาในปฏิสนธิจิตยังมีอนุสัย เจ็ด ร่วมแต่ว่าไม่มีกิเลสอย่างกลางไม่มีกิเลสอย่างหยาบเท่านั้นเอง แต่ว่าไอ้ทิฏฐิ62นี่เหมือนกันเหมือนกับศีลพัฒน์เหมือนกัน ศีลพัฒน์นะ ใช่ไหมศีลพัฒน์นี่ก็มาเกิดทีหลัง มาเข้าใจผิดในข้อปฏิบัติเมื่อตัวได้ไปปฏิบัติแล้วก็เกิดทีหลังศีลพัฒน์แต่ก็เกิดจากทิฏฐินั่นแหละมิจฉาทิฏฐิเนี่ยคือเพราะไม่เข้าใจที่ถูกต้อง ก็เลยต้อง ไปเที่ยวได้ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ถูกเข้าใจผิดไป นั่น เพราะฉะนั้นศีลพัฒน์ไม่มีในอนุสัยใช่ไหม นี่แต่อันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะทำอันไหนมีทำอันไหนไม่มี ทำไมในอนุสัยจึงไม่มีศีลพัฒน์นี่ ทำไมในอนุสัยจึงไม่มี เนี่ยสัญโยชน์กามราคะรูปราคะนี่มันได้แก่ผู้นั้นที่ได้ทำฌานแล้ว จึง มีความติดอกติดใจหรือมีความพอใจในรูปฌานอรูปฌานที่หลัง นี่เพราะงั้นไม่เป็นอนุสัย อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเหตุผลด้วยเพราะงั้นทุกอย่างที่ท่านว่าไม่มีในที่นั้นเพราะเหตุไรมีในที่นั้นเพราะเหตุไรแปลว่า ทั้งหมด ที่เราเรียนกันนี่เราเรียนเหตุผลกัน ไม่ใช่เราเรียนจำแต่ชื่อแต่ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอะไรอย่างนั้นไม่น่ะเราเรียนเหตุผลกันเพราะงั้นขอให้เข้าใจว่าทุกอย่างต้องมีเหตุผลทั้งนั้น เพราะงั้นที่เราเข้าใจแล้วทุกอย่างในเรื่องอะไรก็ตามที่เราเข้าใจแล้ว เราต้องได้เหตุผลนะ เราต้องได้เหตุผลด้วยที่เราเข้าใจเนี่ยเพราะเหตุเป็นอย่างนั้นที่เข้าใจเป็นอย่างนั้นที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุนั้นเหตุนั้นเหตุอย่างนั้นทีเดียวนี่เราต้องเข้าใจถึงเหตุผลด้วยความเข้าใจของเราถึงจะแน่นอนถึงจะมีความเข้าใจแน่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะเหตุผลน่ะมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรอก จับไปก็ต้องร้อนล่ะ ถ้าหากเราจะเพียงจำได้จำได้เท่านั้นแต่เราไม่เข้าใจถึงเหตุผลแล้วยาก ยากมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าและทำไมเราถึงจะเข้าใจถึงเหตุผลเหตุผลอยู่ที่ไหน ลองตอบสักคำดิ เหตุผลอยู่ที่ไหน หืม โธ่ ไม่ใช่ มาเข้าใจเหตุผลเข้าใจอันหนึ่งเหตุผลอัน นี่เพราะงั้นอยู่ที่ไหนเหตุผลเหตุผลน่ะอยู่ที่รูปกับนาม ไม่มีอื่นเหตุผลน่ะอยู่ที่รูปกับนามเพราะงั้นผู้ที่ยังไม่ได้ปฏิบัติ ผู้ที่ปฏิบัติก็คือต้องการจะไปรู้เหตุผลนั่นเอง ผู้ที่ไม่ปฏิบัติ จนเข้าถึงเหตุผลแล้วผู้ปฏิบัติเท่านั้นมันจะเข้าถึงเหตุผล รู้รูปนามแล้วก็รู้เหตุผลของนามรูปปัจจยปริคหญาณใช่ไหม รู้เหตุผลของนามรูปนี่ เพราะงั้นยังไม่เข้าถึงเหตุผลรู้แต่รูปนามแต่ยังไม่เข้าถึงเหตุผลก็ได้ เนี่ย รู้แต่เพียงรูปกับนามก็ได้เนี่ย หรือรูปอย่างเดียวนามอย่างเดียวก็ได้เนี่ยอย่างนี้เพราะฉะนั้น ลำบาก เนี่ยเพราะงั้นถ้าไม่เข้าถึงเหตุผล ปฏิบัตินามรูปจนได้ถึงเหตุผลแล้วอย่านึกว่าจะอ่านหนังสือนี่ ปริยัตินั้นเข้าใจ ไม่เข้าใจ เพราะปริยัติไม่มีตัวเหตุผลอยู่ในหนังสือนี่ ใช่ไหม ความโลภความโกรธมันมีอยู่ในหนังสือเมื่อไหร่ล่ะ มันไม่มีมันมีแต่ชื่อนั่นเอง โลภะโทสะโมหะมันมีแต่ชื่อนะเขาเขียนชื่อไว้เท่านั้นเองแต่ตัวมันน่ะรูปร่างมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงมันไม่มีอยู่ในหนังสือหรอก มันจะรู้ได้แต่เวลาผู้ที่เข้าปฏิบัติเท่านั้น นามรูปถึงจะรู้ได้ เพราะงั้นการไปปฏิบัติเนี่ย มันช่วยการศึกษาที่เรียนปริยัตินี่ แม้แต่ไม่ต้องดูหนังสือ เพราะเราเข้าใจมาแล้วเราทำเป็นมาแล้วใช่ไหม ไม่ต้องอ่านหนังสือพอใครเขาพูดขึ้นมาเขาพูดถึงเรื่องอะไรนี่เราก็อาจจะเข้าใจแล้วว่าอ๋อ เขาพูดถึงเหตุนั้นผลนั้น เหตุนั้นจะเกิดขึ้นเพราะ ผลนั้นจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุนั้น แล้วกาละเทศะของธรรมเหล่านี้จะเกิด ขึ้นได้จะต้องอาศัยการยังไง การไหนอะไรนี่เราจะรู้ทันทีโดยไม่ต้องเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจว่าการเรียนหนังสือเราจะเข้าไปปฏิบัติเนี่ยจะเป็นการเสียเวลาเรียนหรืออะไรแต่ไรถ้าเข้าใจอย่างนี้ผิดมากเลย ไม่ผิดมากเลยเราเข้าไปเรียนนะที่เราไปเรียนรูปนามอ่ะ การปฏิบัติก็คือการเรียนนั่นเอง ศีลก็เป็นสิกขาสิกขาก็คือการศึกษาสมาธิเป็นสิกขา ก็ต้องไปศึกษาสมาธิปัญญาสิกขาก็ต้องไปศึกษาปัญญา ทางปัญญาเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ศึกษา เพราะฉะนั้นแหละถ้าไปเข้าใจว่า ถามว่าอภิธรรมอยู่ที่ไหน ไปเรียนอภิธรรมเราจะเข้าใจอภิธรรมดีอภิธรรมที่ไหนเรียนที่ไหนเรียนที่วัดโพหรือเรียนที่วัดระฆังหรือเรียนที่วัดมหาธาตุหรือเรียนที่ศูนย์ฮะ ถึงจะเข้าใจอภิธรรมดี อภิธรรมไม่ได้อยู่ที่ศูนย์อยู่ที่วัดระฆังอยู่ที่วัดมหาธาตุ อยู่ที่รูปกับนาม อยู่ที่ตัวของตัวเองเพราะงั้นจะเรียนอภิธรรมให้เข้าใจดีต้องเรียนที่ตัวเอง ไม่ใช่เรียนหนังสือ ขอให้เข้าใจเหตุผลที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนั้น ก่อนล้ำสังโยชน์10 ประการพระโสดาปฏิมัคคญาณให้สำเร็จจิตประหารซึ่งสังโยชน์5 ประการนะ5ก็มีนะ3ก็มีนะ สังโยชน์เนี่ย ละพระโสดาละสังโยชน์3สกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัพปรามาสคือข้อปฏิบัติที่ผิดนี่ ละแล้วไม่ไปละไม่ไปปฏิบัติที่ผิดอีกอะ ละแล้วนะ5ถ้า5ก็มีกามราคะ ปฏิฆะ คนที่จะละกามราคะปฏิฆะได้นี่ ต้องคนที่ได้ฌานแล้ว คนที่ได้ฌานแล้วยกขึ้นสู่วิปัสสนา และได้บรรลุพระโสดา ถึงจะละกามแล้วก็กามราคะปฏิฆะนี่ก็ไปเป็นกามราคะสัญโยชน์ เป็นกามราคะสัญโยชน์แล้วไปเป็น รูปราคะ อรูปราคะ มีสองอย่าง กามราคะรูปราคะอรูปราคะ มีสองอย่าง ทีนี้เพราะฉะนั้น คนที่ละ จะ โสดายังละรูปราคะอรูปราคะไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่มีเป็นสัญญชน์เพราะคนที่ไม่ได้ฌานแล้วจะไม่มีความยินดีในรูปฌานหรืออรูปฌาน ไม่ได้เพราะฉะนั้นสัญญชน์ดีมีสองประเภทใช่ไหม สัญญชน์10เนี่ยมีสองอย่างเพราะเหตุอะไร ต่างกันด้วยเหตุอะไรนี่เราก็ต้องรู้ ต่างกันด้วยเหตุอะไรคือต่างกันที่พวกได้ฌานกับพวกที่ไม่ได้ฌานพวกได้ฌานก็ละสัญญชน์อย่างหนึ่ง นี่สัญญชน์ห้าเนี่ยกามราคะรูปราคะกามราคะปฏิฆะ ละเพราะตั้งแต่ผู้ได้ฌานนี่ก็ต้องละกามแล้วใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ได้ฌานนี่ต้องละกามแล้วแล้วต้องละปฏิฆะด้วยปฏิฆะนี่เกิดไม่ได้แล้ว เช่น บนพรหมนี้ไม่มีปฏิฆะเพราะ ที่นั้นเป็นที่ของ ผู้ที่มีสมาธิ คือเหตุผลนะมันจะต้องเนื่องกันเนื่องกันหมด ต้องเนื่องกันหมดทั้งนั้นทุกอย่าง เพราะงั้นเราเรียนเนี่ยเราจะต้องพยายามให้มันเข้าถึงเหตุผลเพราะงั้นฐานการปุจฉานี่เป็นลักษณะของบัณฑิต นี่ ต้องมีการปุจฉาต้องมีการถาม ถ้าไม่มีการถามแล้วไม่ใช่ลักษณะของบัณฑิตแล้วความเข้าใจจะดีไม่ได้ เพราะงั้นเราถามแล้วเราเกิดความเข้าใจขึ้น ใช่ไหมไอ้ความเข้าใจของเรามันต้องชัดเจนกว่าที่เรายังไม่ได้ถามที่เราจำเข้ามาและเราเข้าใจตามเขาเนี่ยมันผิดกันมาก มันผิดกันมาก เพราะงั้นเราพยายามหาไอ้สิ่งที่เราไม่เข้าใจน่ะต้องพยายามถาม ถ้าเราแปลว่าเราไม่ถามเลยเนี่ยแหมฉันอยากจะว่า เรานี่ยังไม่มีความเข้าใจเลย อะไรที่ไม่รู้ก็ยังไม่รู้ ไม่รู้แล้วควรจะถามสินักศึกษาน่ะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรใช่ไหมนี่แม่ไม่ถาม นี่เป็นอย่างนี้ถึงขนาดนี้แล้วก็ไม่ถาม เนี่ยมันต้องมีบ้าง ต้องมีถามบ้างสิ และเป็นไอ้ความเข้าใจที่แท้จริงเนี่ยมันก็ยังเกิดไม่ได้เพราะมันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วมันไอ้ปัญญานั้นมันจะงอกมันจะคืบคลานไปในสิ่งอื่นๆที่มันยังไม่รู้ด้วย และไอ้ความไม่เข้าใจที่นั้นก็หมดไปแล้วนี่ก็เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาเหมือนกับเถาวัลย์น่ะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เลื้อยไปในที่ต่างๆถ้ามันไม่เกิดเลยอ่ะมันก็ ไม่มี มันก็ไม่มีที่ไหนที่ไหนมันก็ไม่มีทั้งนั้น ปัญญาเกิดในที่นี้และไปถึงในที่อื่นก็อาจจะไปเกิดในที่อื่นได้อีก ถ้ามันไม่เกิดที่นี่และที่โน่นมันก็ไม่มีมันมีไม่ได้ คือว่าถ้าหากว่า ละกามราคะปฏิฆะนี่พวกได้ฌานนะ แล้วเขามีรูปราคะสัญญชน์อรูปราคะสัญญชน์เข้ามาแทน ถ้าหากว่าพวกไม่ได้ฌานก็ละสกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตปรามาส ก็ไม่มีกามราคะปฏิฆะก็ไม่มีรูปราคะ อรูปราคะไม่มี อันเป็นส่วนเสพกามธาตุ คือสกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตปรามาสนี่มันเป็นพวกเกี่ยวกับกามธาตุนะที่จะละกามธาตุแท้ๆได้เนี่ย เด็ดขาดเนี่ยต้องพระอนาคา ศีลพัตปรามาสกามราคะหนึ่ง ปฏิฆะคือโทสะหนึ่ง เป็นห้าประการด้วยกันอย่างนั้น ปัญญาทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตปรามาสกามราคะปฏิฆะเป็นห้าประการนี่ ห้านี้โสดาที่ได้ฌานละ และสัญญาสามตัวคือทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตปรามาสนั้น พระโสดาปฏิมัก ฆ่าเสียหาเกิดไม่ได้แล้ว ที่ฆ่าที่เขาเอาสามน่ะคือว่าหมดจริงๆถึงแม้ห้าก็ยังไม่หมด ถ้ายังไม่ได้เป็นพระอนาคา จะไม่เกิดเท่านั้นเองผู้ได้ฌานแล้วจะไม่เกิด แล้วยังมีรูปราคะอรูปราคะยังมีละไอ้การนี่ละแล้วไอ้ความยินดีในการนี่ละ เพราะอยู่ในสมาธิน่ะ ละแล้ว ก็ต้องมีอีกแต่ว่าละไม่เด็ดขาดถ้าละเด็ดขาดต้องไปอนาคา ทั้งรูปราคะ พระอนาคายังละเพียงกามราคะปฏิฆะเท่านั้นนะ รูปราคะรูปราคะพระอนาคายังละไม่ได้ ละได้เพียงกามราคะ ปฏิฆะเด็ดขาด ฝ่ายกามราคะและปฏิฆะนั้น พระโสดาบันแบ่งประหารเสียแต่ที่มีกำลังอันจะให้บังเกิดในอบาย และกามราคะปฏิฆะ อันเหลืออยู่ในสันดานพระโสดาบันนั้น เมื่อวานนั้น ก็จัดเป็นสองสถานใช่ไหม กามราคะปฏิฆะอันเหลืออยู่ในสันดานของพระโสดาบันนั้น ก็จัดเป็นสองสถานสถานหนึ่งเป็นอย่างหยาบ สถานหนึ่งเป็นอย่างสุขุม แต่ว่าไอ้อย่างหยาบนี่ใครละ อย่างหยาบนี่ใครละอ่ะตอบ ฮะ ใครละ ทำไมล่ะลืมนี่ ยังหยาบใครละ จักขิทาคา ละกิเลส อย่างหยาบที่พระโสดายังไม่ได้ละ ไม่ได้ละขาดเป็นสมุจเฉท ทีนี้จะถามว่า สกิทาคานะมรรคที่สองเนี่ย ก็แปลว่าไม่ละเป็นสมุจเฉทใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ไม่ละเป็นสมุจเฉท ถ้างั้นคำว่ามะนี่ละกิเลสเป็นสมุจเฉทก็ไม่ได้ ไม่ได้ถ้าเราว่าไม่ใช่แล้วก็อันนี้ต้องขัดแล้ว นี่แสดงว่าความเข้าใจอันนี้ขัดยังไม่ถูก ต้องได้อย่างหยาบนั่นเป็นสมุจเฉท ต้องเป็นสมุจเฉทอริยมรรคต้องละเป็นสมุจเฉทอันนี้ นี่ไงสถานหนึ่งเนี่ยสองอย่างใช่ไหมอย่างหนึ่งเป็นอย่างหยาบ สถานหนึ่งเป็นอย่างสุขุม อันหยาบนั้นเป็นส่วนพระสกิทาคามิมัคคยานจะพึงฆ่าเสียนี่เห็นไหม อย่างสุขุมนั้นเป็นส่วนพระอนาคามิมัค จะพึงฆ่าเสียถ้าสุขุมนะอย่างสุขุม จึงสิ้น อัตโทภาคิยะสังโยชน์ห้าประการด้วยกำลังพระอริยมรรคญาณทั้งสาม เอาเด็ดขาดนะเด็ดขาดแน่นี่เขาก็มารวมมานี้ นี่ ด้วยการที่เด็ดขาดประหารสังโยชน์ห้าเบื้องบนเนี่ยเด็ดขาดเนี่ย ด้วยกำลัง พระอริยมรรคญาณทั้งสาม ทั้งสามใช่ไหม ถ้าเราจะบอกว่าถ้าเขาจะบอกว่า พระอนาคาเนี่ย ละกิเลสเท่าไหร่ เราก็บอกเราจะบอกว่าละกิเลสละสังโยชน์ทั้งห้าใช่ไหมละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะปฏิฆะ เราพูดอย่างนี้ถูกไหม ถูกไม่ถูก ฮะ ฮะ ทำไมไม่ถูก จริงๆโสดาเขาละแล้ว ใช่ไหม อนาคามาละแต่กามราคะกับปฏิฆะเท่านั้นเอง แต่ว่าเวลาคำพูดนี่เขาบอกโสดาละอนาคาละสัญญาได้ห้า ใช่ไหม อย่างเงี้ย พูดอย่างเงี้ย ความจริงมันไม่ถูก แต่เขารวมไป ว่า พอถึงอนาคาแล้ว ไอการแก้กำหนดของสังโยชน์ที่ละไปน่ะหมดไปห้า หมดไปห้าแล้ว อย่างนี้ แต่ไม่ใช่อนาคาละได้ห้าก็เหมือนพระอรหันต์วันพระอรหันต์ละสังโยชน์ได้เจ็ด ใช่ไหม มันไม่ถูกพระอรหันต์ละสังโยชน์เจ็ดที่ไหน พระอรหันต์นี่ก็ละสังโยชน์ตัวที่ มานะอุทธัจจะอวิชชา ภวะราคะ มานะ อุทธัจจะอวิชชาพระอรหันต์ก็ละได้ สี่นะ นอกจากนั้น พระอริยะ เบื้องต่ำก็ละไปแล้ว มานะอุทธัจจะวิชามีสามเท่านั้นนะ มีสามเท่านั้นภวะมันไม่มีนะ สกายทิฏฐิวิจิกิจฉา
อาจารย์ รูปราคะอรูปราคะนี่ละตอน
พระอรหันต์ ตรงนี้ยังมีอยู่กับพระอนาคา ละพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็ไม่ใช่ละสัญญาได้10แต่โดยมากแล้วก็พระอรหันต์ละสัญญาได้7พระอรหันต์ละ อนุสัยได้7ละสัญญาได้10อะไรอย่างนี้แปลว่าทั้งหมด พระอรหันต์น่ะ อนุสัย ทั้ง7หมดทั้ง7ไม่มีเหลือเลยอย่างนั้นถ้าไม่ยังไม่ถึงอรหันต์ก็ยังมีเหลืออยู่
ท่านอาจารย์นะที่ว่าพระสกิทาคาละอย่างหยาบหยาบคือยังไง
ละอย่างหยาบ หน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมอย่างหยาบ พระโสดานี่ยังตามผู้ชายนะ ใช่ไหม แต่สกิทาคาไม่มีเลย นี่เขาบอกว่า นี่ จึง สัญญา ห้า ละนี่นะละสัญญาห้าประการด้วยกำลังของพระอริยมรรคทั้งสาม นี่เขาก็พูดถูกนะทั้งสามนะห้าเนี่ยต้องเกิดมรรคถึงสามครั้งถึงจะละได้ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าด้วยพระอนาคามิมรรคเขาไม่ได้บอกอย่างนั้นเขาบอกทั้งสามนี่ถูกไหม ยังอุทังภาคียสัญญาห้า คือรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชานั้น เป็นส่วนอันพระอรหันต์อรหัตมรรคญาณพึงฆ่าเสีย แท้จริงรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาอีกห้านะ พระอนาคานี่มีสมาธิมากมีกำลังใช่ไหม แปลว่ามีอุทธัจจะ ไอ้อีกอย่างหนึ่งอะไม่มีรูปราคะอรูปราคะ ไม่มีฌาน แต่ก็ไม่มีอุทธัจจะ อันนี้น่าสงสัยไหม นะ จริงๆมีฌานมีควรจะมีอุทธัจจะใช่ไหม แต่ไม่ใช่อย่างนั้น อุทธัจจะนี่มันเป็นข้าศึกแก่ฌาน รู้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นข้าศึกของฌานน่ะต้องยังมีอยู่ ส่วนอุทธัจจะผู้ที่ไม่ได้ฌานเนี่ย ไม่เป็นข้าศึก นิวรณ์อุทธัจจะอย่างเราเนี่ยมันก็มีอุทธัจจะอยู่เรื่อยไป แต่ไม่เรียกว่านิวรณ์อุทธัจจะของเราน่ะ เป็นกิเลส เป็นกิเลสอันหนึ่ง ไม่เรียกว่านิวรณ์ อันนั้นเป็นอุทธัจจะนี่มันเป็นข้าศึกกับฌาน เพราะงั้นถ้ามีอุทธัจจะและฌานจะไม่มี ฌานนั่นมาช่วยระงับอุทธัจจะด้วย แต่ว่ามันไม่เป็นสมุจเฉท
แล้วอุทธัจจะในฌานก็ยังไม่พอ ได้
ในฌานนั้นไม่มี ในฌานนั้นไม่มีแต่ว่าพระอนาคานั้นไม่ใช่เข้าฌานอยู่เสมอนี่นะ ใช่ไหมล่ะเวลาจะเข้าฌานทีไรก็ต้องทำลายอุทธัจจะ ทุกทีไป แต่ว่าคนธรรมดาที่ไม่ได้ฌานอ่ะที่จะไปปฏิบัติวิปัสสนาอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำลายอุทธัจจะ และระวังคนที่จะไปเข้าวิปัสสนา อย่าไปพยายามที่จะไม่ให้เกิดอุทธัจจะ ไม่ได้อันนั้นผิดนะ แล้ววิปัสสนาจะเกิดไม่ได้ มันละเอียดนะมันละเอียดมาก แล้วพระอริยมรรคญาณเบื้องต่ำสามนั้น จะได้แบ่งปัน ฆ่าเสียบ้าง อย่างกามราคะปฏิฆะนั้น หาไม่ได้ เบื้องต่ำเนี่ยนะสามน่ะ จะแบ่งปันฆ่าเสียบ้างไม่ได้แปลว่าสกายทิฏฐิวิจิกิจฉา สัน ศีลพัฒน์เนี่ย สามเนี่ยจะเอาไอ้ในสามอย่างนี้มาช่วยแบ่ง ฆ่า กามราคะปฏิฆะไม่ได้ แต่ว่าไม่เกี่ยวกันที่ไม่สามารถที่จะฆ่าได้ เนื้อความจะว่าข้างหน้านั่นก็ดีจะว่าไปข้างหน้านั้นก็ดี ถ้าว่าส่วนสังกิเลสใดๆอันพระอริยมรรคญาณองค์ใดฆ่าเสีย แต่ถ้าว่า หานิยมลง ว่าฆ่าเสียแท้จริงไม่ใช่ไหม ถ้าว่าส่วนกิเลสใดๆอันพระอริยมรรคองค์ไหน องค์ใดฆ่าเสียแต่ถ้าว่าหานิยมลงว่าฆ่าเสียแท้จริงไม่ ฆ่าเสียเหมือนกันแต่ว่า ยังไม่ได้ฆ่าโดยแท้จริงแท้จริงไม่อันนักปราชญ์จึงเข้าใจว่าสังกิเลสนั้นกำลังจะให้ถึงอบาย แบ่งประหารเสียแต่พระอริยมรรคญาณเบื้อง ต่ำนั้น บ้างแล้ว เป็นอย่างโลภะโทสะโมหะก็ยังมีแต่ว่าโลภะโทสะโมหะนั้นไม่เป็นปัจจัยหรือเป็นเหตุที่จะให้ทำกรรมเข้าถึงอบาย ไอ้กรรมที่จะทำกรรมให้ถึงอบายน่ะโลภะอย่างนั้นน่ะฆ่าแล้ว เพราะงั้น โลภะโทสะโมหะ ก็เป็นอานิสงส์ พระโสดาด้วยนะ เป็นอานิสงส์ของพระโสดาด้วย เพราะอะไรโลภะโทสะโมหะนั้นก็ไม่ไปแล้วอบาย ไม่ไป ทำไมถึงไม่ไป ก็เพราะได้รับอานิสงส์จากพระโสดา เพราะฉะนั้นอานิสงส์นี่ มันมีสองอย่าง สามัญ ผลน่ะ สามัญญผล หรืออานิสังสผล อานิสังสผลได้แก่อะไร พระโสดายังเหลืออกุศลอีกเท่าไหร่ อกุศลเหล่านั้นก็ไม่ไปอบายแล้ว เหลือจิตอีกเท่าไหร่จิตทั้งหมด ไม่ไปแล้วอบายจิตทั้งหมดนั่นก็เป็นปัจจัยที่จะให้ไปถึงนิพพานแล้วใช่ไหม นิพพานอ่ะก็ต้องดับหมดอ่ะ จิตทั้งหมดก็ต้องดับหมด เพราะงั้นก็จะเป็นเหตุให้จิตที่เหลือทั้งหมดนั้นเป็นเหตุจะให้ไปถึง พระนิพพาน แล้วก็ กิเลสที่เหลือก็ไม่ไปแล้วอบาย กิเลสที่เหลือก็ไม่ไปอบาย กิเลสที่เหลือนี่ไม่กั้นนิพพานแล้วนะ กิเลสนี่ไม่ต้องกั้นนิพพานแล้ว พระโสดาจะปฏิบัติอีกหรือไม่ปฏิบัติก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อถึงเจ็ดชาติแล้วเราก็ ดับหมด เมื่อถึงเจ็ดชาติก็ ชาติที่ห้าชาติที่หกแม้จะไม่ได้ทำ วิปัสสนาประหารกิเลสแต่พอถึงชาติที่เจ็ดชาติที่จะต้องเป็นพระอรหันต์ชาตินั้นก็ต้องประหาร วิปัสสนาจะเกิดขึ้น ประหาร เพราะงั้นจิตที่เหลือกุศลและอกุศลที่เหลือถ้า